สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญห้าบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญห้าบาทปีพศนี้นะครับท่านทำการล้างแล้วครับสวยงามการนะครับนี่ถ้าทำการล้างแล้วเพราะส่วนมากแล้ว ที่ผมจะรีวิวนี่แทบจะทุกเหรียญครับท่านมีแต่เหรียญที่ยังไม่ทำการล้างครับท่านวันนี้ผมลงทุนแกะออกมาเลยนะครับ แกะออกมาจากตลับครับแต่ตลับวางไว้ตรงไหนก็ไม่เห็นแล้วนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่า ไปตรงไหนแล้วครับผมแกะมันก็เดินเข้ามาเลยมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆ ทุกท่านได้ดูครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนี่ครับเหรียญนี้นะครับ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับเหรียญนี้นะครับราคาดีนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับตอนนี้พุ่งขึ้นไป สุดขีดแล้วครับท่าน ขอให้พี่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะดูไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านจะได้รู้ว่าเหรียญปีพศนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญ เหรียญที่ผ่านการใช้ครับแบบนี้สำคัญมากครับและที่สำคัญเหรียญที่ผ่านการใช้แล้วจะตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเนี่ย เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นี่ครับสวยงามกันนะครับเนี่ยลักษณะเหรียญแบบนี้เป็นแบบว่าเป็นเหรียญแบบสายรุ้งครับท่านเห็นไหมครับ เป็นแบบสายรุ้งเลยครับเงาวับเลยครับนี่สวยงามมากครับ อันนี้เป็นอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับไม่ใช่ ยู เอ็น ซี หรืออะไรเลยนะครับเนี่ยในระบบหมุนเวียนนะครับที่ผมเก็บได้มาเราก็มาทำการล้างดูว่าผมเห็นมัน ออกขาวๆครับเหมือนกับสีเงินเปียบเลยอย่างนั้นนะครับผมก็เลยลองทำการล้างดูก็เลยเป็นลักษณะนี้ออกมาเลยครับท่านสวยงามขนาดไหนดูเองนะครับ เป็นลักษณะเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่นี่ครับนับดูครับเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ รัชกาลที่เก้าต้องมีเก้าเหลี่ยมครับรัช รัชกาลที่สิบต้องมีสิบเหลี่ยมครับท่านนับดูเลยครับท่านสวยงามการนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่านแล้วมาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับนี่ครับคมชัดเจ๋วก็มีการสึกหรอนิดๆหน่อยๆครับไม่ถึงกับมากมายอะไรครับ มันก็เป็นปกติธรรมดาเหรียญที่ผ่านการใช้ครับแต่ไม่มีรอยบุบรอยบี้นะครับเหรียญนี้ราคาไม่ธรรมดานะครับเนี่ย โอ้ก็มีครับรอยบุบรอยบี้ครับแต่ไม่เยอะมากครับดูที่ครับเห็นชัดเจน เหมือนกันครับ มาดูด้านหลังครับนี่ด้านหลังด้านหลัง ประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี่ครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยครับอันดับที่หกนะครับเนี่ยสองห้าสามเก้าเนี่ยครับ สองห้าสามเก้านี้ครับส่วนตรงกลางคือวัดวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามชัดเจนมากนะครับสำหรับวัดเบญจมบพิตร ส่วนด้านล่างสุดคือห้าบาทไทยแล้วก็ห้าบาทอาลีมครับแล้วอีกจุดหนึ่งครับคือกระเบื้องครับนี่มาดูกระเบื้องครับสวยงามเอาการนะครับแบบนี้ครับกระเบื้องยิ่งดูใกล้ยิ่งคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับกระเบื้องนะครับ แบบนี้โอเคมากไหมครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านมีอนาคตรุ่งแน่นอนครับท่านไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับท่าน ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่านเพราะยี่สิบแปดล้านครับ แต่ว่าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพศนี้ครับมีเก็บไว้เลยครับท่านเพราะท่านจะหาไม่ ท่านจะมีเวลาหาได้อีกไม่กี่ปีแค่นั้นครับในระบบหมุนเวียนก็จะ หายไปเรื่อยๆเรื่อยๆและอีกอย่างที่สำคัญคือเขาบอกว่า เขาจะยกเลิกการใช้ของรอสิบเอ้ยรอเก้าในอีก สิบปีข้างหน้านับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเป็นต้นมาที่ปิดเหรียญผลิตเหรียญรอสิบออกมาครับท่านจะยกเลิก การใช้ของเหรียญรอเก้าภายในอีกสิบปีนับตั้งแต่ปีหกหนึ่งจนถึงปีเจ็ดสิบครับท่านแต่ท่านคิดดูสิว่ามันจะออกไปหมดจากระบบในระบบหมุนเวียนหรือไม่ผมคิดว่าไม่หมดแน่นอนครับแต่จะเหลือมากเหลือน้อยแค่นั้นเองนะครับท่าน ขอให้พี่ๆเข้าใจตามนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ครับ ข้อมูลใหม่ที่เขาให้คือ การประเมินครั้งล่าสุดครับเมื่อสิบกว่าวันก่อน ที่ออกออกข่าวออกมาไม่ใช่ออกข่าวออกมาครับที่ โลการประเมินออกมาครับ ตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเหรียญนะครับในระดับ ยู เอ็น ซี ครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเหรียญนะครับ ส่วนผ่านการใช้แล้วตกอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน สี่สิบถึงหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ